ขนาดเป็นอุปัชฌาย์หลวงพ่อฉันหลวงพ่อฉันก็เป็นอุปัชฌาย์ท่านก็ผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ ท่านจะผลิต ดีกว่าทางทางไทยเลยนะ ทางไทยโอ้ผลิตยากจะบวชก็บวชแค่เจ็ดวันสิบห้าวัน แต่ที่นี่มาบวชขาวตั้งสองปีนะไม่ธรรมดา ส่วนปฏิโมกข์ก็ได้ต่างหากคือ มันยังไงนะมัน มันศรัทธามันไม่เหมือนกันทางทางทางไทยมีแต่งาน มีแต่ไปทำงาน งานบริษัทงานนี้ก็มาบวชแค่เจ็ดวันสิบห้าวัน บวชพอเป็นประเพณี พอเป็นประเพณีแล้ว มันมันมันสึกก่อนบวช ยังไม่ได้บวชหาวันสึกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม แต่ทาง Italy เราไม่มีกำหนด ดูดูแล้วมีกำหนด พอท่านมาอยู่เป็นพระขาวสองปีบวชเณรปีหนึ่งสองปีนี่แหละท่านก็ดูความประพฤติดูอะไรต่างๆจนเป็น เป็นแล้วท่านถึงบวชให้ทีนี้ก็เลยมีคุณภาพ มันมีคุณภาพเหมือนกับนักมวยอย่างเงี้ยนักมวยนักกีฬานักอะไรก็ต้องฝึกต้องซ้อมก่อนนะแม่นหมดอ่ะ
ค่ะ
ต้องเตะฟุตบอลต้องทำอะไร ซ้อมก่อนจนเป็นเลยนะถึงให้ออกรบ ถึงให้ไปแข่งขัน อันนั้นไม่ได้แต่ปั๊บปุ๊บนี่ออกรบปั๊บนี่ก็ตายเลยยิงโป้งไปเลย บางทีก็ว่าสิบห้าวันก็เหลืออยู่เจ็ดวัน อย่างนี้เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งก็เหลืออยู่สิบห้าวันอย่างนี้เนี่ย มันสึกก่อนบวช มันไม่เหมือนที่นี่ที่นี่ก็สัพพยะดีทุกอย่าง มาพักหนึ่งคืนอายุยืนเป็นหนึ่งปี ที่ Italy นะ มาพักหนึ่งคืนอายุยืนเป็นหนึ่งปี ถ้าภาวนาด้วยเรื่องถ้าภาวนา ภาวนาฝึกจิตฝึกใจด้วยถ้าฝึกจิตฝึกใจจิตใจเราก็จะมีพลังเพิ่มขึ้น นะ อบรมจิตอบรมใจคำว่าอบรมจิตอบรมใจฝึกจิตฝึกใจทุกชาติศาสนาทำได้ จะเป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาคริสต์อิสลามก็ดีก็ฝึกได้เหมือนกัน ทำไมถึงฝึกได้เพราะว่าความโลภความโกรธมันก็ไม่มันไม่เลือกศาสนาในความโลภความโกรธนี่นะ ความอิจฉาพยาบาทมันก็ไม่เลือกศาสนามันเข้าได้ทุกศาสนาเลย นี่แหละเราเราถึงมาฝึก มาฝึก ถ้าฝึกดีแล้วมันก็จะเป็นมันจะเลือกเลยอัตโนมัติของมันเอง มันจะเลือกเลือกสิ่งที่ดีเนี่ยมาใส่ในใจเราเนี่ยมันก็ โยมทั้งหลายเนี่ยต้องการแต่สิ่งดีๆมีลูกก็ต้องมีลูกก็อยากให้ลูกเป็นคนดี มีผัวก็อยากให้ผัวเป็นคนดีมีเมียก็อยากให้เมียเป็นคนดีนี่แหละ นะมีพระก็อยากให้พระเป็นพระดีนี่แหละ มันจะเป็นเลือกโดยอัตโนมัติของมันเองนะ นี่แหละต้องการดี เลือกสิ่งดีๆ เหมือนกับผลไม้เราไม่กินทั้งเปลือกหรอก กินแต่เนื้อมันเม็ดเราก็ไม่กินกินแต่เนื้อมัน นี่นี่แหละแล้วก็มาเลือกก็มาฝึกไว้มาอบรม บ่มนิสัยนี่แหละ ให้มีพุทธศาสตร์หลวงปู่ชาท่านมาให้มีพุทธศาสตร์ในจิตในใจของเรา ศาสตร์แห่งผู้รู้ศาสตร์แห่งผู้ตื่น ศาสตร์แห่งผู้เบิกบาน ถ้า วิทยาศาสตร์หลวงปู่ชาท่านวิทยาศาสตร์ก็ต้องควบคู่กับพุทธศาสตร์ ถ้ามีแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันก็ เป็นไปเพื่อเป็นไปเพื่อเบียดเบียนกัน ต้องเอาพุทธศาสตร์ไปคู่กับวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ดีไม่ดีแต่ก็ต้องมีพุทธศาสตร์ด้วยหลวงปู่ชาท่านว่าถ้ามีแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวเห็นไหม ยูเครนรัสเซียเห็นไหมสหรัฐอเมริกาก็ผลิตนิวเคลียร์มีตอนไปรบราฆ่าฟันกันเพราะอะไรเพราะมันขาดพุทธศาสตร์ ก็เริ่มเริ่มต้นที่เราก่อนนี่แหละให้มีพุทธศาสตร์ แล้วก็จะสืบต่อไปเรื่อยๆศาสตร์แห่งผู้รู้ศาสตร์แห่งผู้ตื่นศาสตร์แห่งผู้เบิกบานศาสตร์ผู้ที่ไม่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์พ้นทุกข์ด้วย นี่ให้มันคู่กันวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์กับ พุทธศาสตร์ นะ มันก็เลยดี ถ้ามีวิทยาศาสตร์ก็ให้มีตัวนี้ด้วยนี่นะ มีอาหารก็ต้องมีข้าวด้วยนี่แหละ เหมือนกับโลกเราทั้งโลกเรามีผู้หญิงก็มีผู้ชายอย่างนี้แหละ มันก็ธรรมดา ช่วยกัน มีลูกก็ ดูแลลูกลูกก็ให้เคารพผู้มีพระคุณเรานี่แหละ มันก็เป็นบุญนะ ถ้าลูกมีความเคารพพ่อแม่มีความเคารพปู่ย่าตายายมีความเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันก็เป็นบุญ เป็นบุญ ถ้าไม่มีความเคารพเนี่ยเป็นอะไรก็เป็นบาป เห็นไหมก็มาบ่นอย่างนี้แหละถ้าโอ้ลูกพูดก็ไม่เชื่อฟังดื้อ นี่แหละอยากจะเล่นก็เล่นอยากจะเที่ยวก็เที่ยว นะเที่ยวกลางคืนเที่ยวอะไรสารพัดอย่าง เดือดเนื้อร้อนใจกับพ่อแม่อย่างนี้แหละนะ เพราะอะไรเพราะมันขาดความเคารพนะ มันขาดความคารวะนี่แหละ เหมือนกับครูบาอาจารย์นี่แหละท่านอยู่ด้วยกันเห็นไหมเกือบสิบรูปอยู่ที่นี่แต่เคารพซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกัน ถึงจะบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้คุยกันนะไม่เข้าห้องปุ๊บเนี่ยก็ก็ภาวนาของท่านนะ นะ เหมือนกับอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าจะโวโวเวกนะเนี่ยเข้าไปในห้องนอนนะของใครของมัน ต่างคนต่างภาวนาเพราะท่านก็มีข้อวัดข้อปฏิบัติมี กฎเกณฑ์ของท่านอยู่ ที่ท่านจะต้องรักษาแต่ละท่านแต่ละรูป อยู่ด้วยกันใครว่าบ้านหลังเล็กๆนี่ ถึงบ้านเล็กกระท่อมน้อยพออาศัย คนอยู่ในใจดีมีธรรมอยู่ ย่อมร่มเย็นเป็นสุขทั้งหน้าดูแขกมาสู่เยี่ยมเห็นก็เย็นใจเห็นพวกท่านเห็นก็เย็นใจเย็นสบายสบายอากาศดี สถานที่เงียบสงบร่มรื่นเป็นสถานที่มีเมตตาแม้แต่สัตว์ต่างๆก็อยากมาอาศัยแม้แต่พวกนกอย่างนี้ก็อยากมาอาศัยอยากมาอยู่ใกล้พระนะ สัตว์ทุกชนิด อยากเป็นมิตรกับมนุษย์ จะเป็น มาจิ้งจอกก็มีสมัยก่อนที่มาหาท่านพระครูนี่แหละมาใกล้ๆท่านเพราะว่า เออมันอยากเป็นมิตรกับมนุษย์อยากเป็นมิตรกับพระเห็นพระถึงเหลืองมันก็พระสีแห่งมีเมตตามันก็อยากมาใกล้ๆแต่เห็นญาติโยมนุ่งเสื้อลายๆโดยเฉพาะปลายปืนมามันกลัวเลยแหละวิ่งว่อนเลยนะนั่น เห็นพระมานิยมสัตว์ต่างๆมันสุนัขก็ดี นกก็ดีแมวก็ดีก็อยากมาใกล้ ผู้ที่มีเมตตา เราก็ให้มีเมตตาต่อกัน มีเมตตาต่อกันมีความสามัคคีดีกัน สิ่งไหนมันดีก็สามัคคีดีกันเอาไว้ สิ่งไหนมันเป็นไปเพื่อขัดแย้งกันก็ให้หยุดให้หยุด พระพุทธเจ้าท่านสอนให้สามัคคี ดีกันสามัคคีทำบุญร่วมกันสามัคคีสร้างกุศลร่วมกัน อันนี้แหละมันจะเป็นไปเพื่อดับทุกข์พ้นทุกข์ได้เหมือนกันเป็นทางดำเนิน ไปสู่ความดับทุกข์พ้นทุกข์นะ นี่เป็นสิ่งที่ดีงาม เนี่ยเหมือนกับท่านทั้งหลายมาทำบุญก็มีความสุขเห็นไหม พระเห็นก็มีความสุขเทวบุตรเทวดาก็มายินดีอนุโมทนาสาธุการด้วยแต่พวกเราอาจจะไม่ได้ยิน เพราะพวกเรามาทำบุญมาสร้างคุณงามความดีมาสืบต่อ พระพุทธศาสนา ให้ดีเพิ่มขึ้นดีอยู่แล้วก็ให้ดีเพิ่มขึ้น เหมือนกับท่านทั้งหลายมีเงินอยู่แล้วก็หาเงินมาเพิ่มขึ้น คำว่าหาเงินไม่ใช่ว่าโลภนะ หาด้วยหามาด้วยความสุจริตใจ หาด้วยความสุจริตใจไม่ใช่โลภคำว่า โลภคือคนไปแย่งของคนอื่นเป็นของเจ้าของคือคนโลภไปปล้นไปจี้ไปอะไรไปขโมยของบุคคลคนอื่นเป็นของเจ้าของก็เรียกว่าคนโลภทางพุทธศาสนา ที่เราหาได้ทุกวันทุกวันทำการทำงานได้นิดได้หน่อยได้มากไม่ถือว่าโลภ ถือว่าเป็นผู้ที่หามาด้วยความสุจริตใจไม่ผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามได้มาแล้วมีกำไรแล้ว เราก็เอามาทำบุญจุนเจือทำบุญตรงไหนทำบุญอะไรอะไรมีบุญตรงไหนแล้วก็ทำบุญนิดนิดหน่อยหน่อย นี่ถ้าคนทำบุญด้วยความบริสุทธิ์สุดใจไม่มีมากไม่มีน้อยหรอก ไม่มีมากมีน้อย นี่มันเต็มอยู่ตลอด บาทหนึ่งสองยูโรสามยูโรก็ ถือว่าใจดีมันก็เป็นบุญเลยนะใจดีต่อกันอยู่ครอบครัวเดียวกัน ถ้าครอบครัวเดียวกันมีความสามัคคีดีกันเหมือนกับครอบครัวสวรรค์ ครอบครัวเทวบุตรเทวดาเป็นครอบครัว เป็นผู้ที่มีธรรมนะหรือว่าครอบครัวอบอุ่นด้วยคุณธรรมคือมีคุณธรรมต่อกัน ต่างคนต่างก็มีคุณธรรมคุณพ่อก็มีคุณธรรมคุณแม่ก็มีคุณธรรมคุณลูกก็มีคุณธรรม แล้วก็คุณหลานก็มีคุณธรรมอยู่ร่วมกันในโลกอันนี้ก็มีคุณธรรมร่วมกันมาวัดสันตจิตตารามเห็นไหมเห็นแล้วก็สวยงาม เห็นแล้วก็สวยงามต่าง คนต่าง ชาติศาสนาหรือว่าต่างประเทศศรีลังกาพม่าไทยก็ดี Italy ก็ดีมารวมกันมาเห็นแล้วก็มันก็ทำให้ มีพลัง พลังของบุญพลังของกุศลพลังของคุณงามความดีบวกกับพลังของพระเจ้าพระสงฆ์ มันก็เลยทำให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้น ใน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 หมู่คณะของพวกเรานี่แหละในหมู่คณะของวัดสันตจิตตารามItaly ของเรานี่แหละทุกท่านทุกคน อันนี้ก็ให้ข้อคิดนิดๆหน่อยๆเพื่อต่อเติมเสริมปัญญาเสริมบุญเสริมกุศลของพี่น้องเรานี่แหละนะ ทั้งลูกทั้งหลานญาติพี่น้องเราทั้งหมดนี่แหละ ถ้าเราเป็นญาติพี่น้องกันก็ไม่ได้เกิดมาร่วมกันหรอก ไม่ได้อยู่ร่วมโลกกันถือว่าเป็นพี่น้องกันเมื่อเป็นพี่น้องกันก็ให้ข้อคิด ซึ่งกันและกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันให้เป็นไปเพื่อความสามัคคีดีงามเป็นไปเพื่อความ ดับทุกข์พ้นทุกข์นี่แหละก็ปรึกษาหารือกันโดยเฉพาะท่านพระครูโดยเฉพาะหลวงพ่อฉัน อยู่ที่นี่ ท่านก็มีแต่เมตตา ให้มีเมตตามีความอ่อนน้อมถ่อมตนความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มันจะเข้าได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเข้าได้กับหมู่คณะ เหมือนกับน้ำน้ำมันอ่อนมันเข้าได้ทุกที่นะน้ำนะนะ รูเล็กๆมันก็เข้าได้ปล่อยลงไปเทลงไปมันก็ไหลไปซึมซับเข้าไป ถ้าเป็นก้อนหินดูสิ เป็นก้อนหินไปใส่ขวดมันแตกเลยนะ เหมือนกับคนเราก็เหมือนกันถ้าไปแข็งกระด้างใน หมู่คณะอย่างนี้แหละไปที่ไหนก็กลางไปที่ไหนก็แข็งกระด้างพูดอะไรว่าไม่เข้าหัวใครเนี่ยมันก็ทำให้วงนั้นแตกได้เหมือนกัน เหมือนกับก้อนหินอย่างนี้ก้อนหินก้อนกรวด มันแข็งกระด้างมันแข็งแล้วก็ไม่เหมือนน้ำน้ำไปที่ไหนมนุษย์เราหรือพวกเราไปไหนอ่อนน้อมถ่อมตน ให้มีความเมตตาต่อกันมีความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน นี่แหละมันก็เลยเข้าตรงไหนก็ได้มีความสามัคคีดีกันก็เลยเกิดความสงบเกิดความสุขขึ้น ในจิตในใจในหมู่คณะถ้าเป็นครอบครัวก็ครอบครัวเราก็มีความสุขถ้าเป็น หมู่บ้านบ้านนั้นก็มีความสุขเป็นตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็มีความสุขร่วมกันเพราะเรามีความสามัคคีต่อกันนี่แหละ ทำได้ทุกชาติศาสนาของพวกเรา เนาะแค่นั้นแหละ
สาธุ อืม
มีอะไรถามก็ถามได้นะ ถามท่านพระครู
หลวงพ่อด้วยครับ นี่แหละหลวงพ่อท่าน ให้ น้ำพระธรรม เป็น ธรรมโอสถธรรมะ